เริ่มเลยครับวันนี้กับการมาเกิดตลาดที่จมบางแพรครั้งที่สามแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณทุกทุกคนที่ให้ความสนใจมากๆนะคะคิดว่า a เขาอยู่ข้างบนเลยไปอบแล้วครงที่3ของ ใช่คะ่ะก็ต้องขอบคุณทุกทุกคนที่ให้ความสนใจกับตลาดเล็กๆอย่างเรานะคะอ้ำๆนะคะก็เป็นครั้งที่สามแล้ววันนี้ก็เชิญชวนทุกคนมาที่ที่มอบางแคนะคะก็มีไม่ไม่ใช่บูธมีแค่ที่เท่าที่เห็นนะคะจะเดินทะลุเข้าไปมีอีกนะคะอีกโซนหนึ่งนะคะจะเห็นว่าเล็กตรงนี้นะคะจะมีอีกเพราะทั้งหมดมี91บูธนะคะวันนี้อางสองมาที่ทมันประสบส่งโปรเจกตมาเรากดดันมันหรว่ามันต้องแบบทุกคนมหรอถามว่ากดดันไหมก็กดดันว่าเราจะทํายังไงให้เป็นที่พึงพอใจของลูกค้าและแม่ค้า คือทุกคนให้ความหวังคือเงินล่ะเราผมไม่ได้เท่าที่ทุกคนอื่นทําหรอกเพราะเรามีค่าใช้ใจ่ายอันอื่นเยอะๆยอะมากมายอย่างงี้ยเราอยากให้ทุกคนมีความสุขที่มาตลาดของเราอยากให้บูธเราสวยทุกคนถ่ายรูปเล่นได้แม่ค้าขายได้ดีๆแล้วเราก็เป็นแรงซัพพอร์ตหนึ่งให้กับแม่ค้าค่ะมันไม่เหมือนญ่กว่าเมื่อก่อนด้วยราะว่าครั้งนี้เออแล้วจต่สถานที่ที่เราเลือกได้มานะคะบางที่เล็กเราก็จะได้ได้เล็กหน่อยบางที่ที่ใหญ่ก็จะได้ที่ใหญ่ครับอย่างวันนี้ใหญ่แต่มันเป็นสองลาน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเดินไปด้านนู้นหน่อยร้านอัาก็มีนะคะอยู่ด้านนู้นนะคะไปอุดหนุนเลยนะคะร้านอะไรนะคะร้านไข่ไส้กอกไช่กอกยำแหนมข้าวทอดอร่อยอันนี้ที่ให้ชิมไส้กรอกซอสคาเฟ่นะคะแล้วก็ยำแหนมข้าวทอดข้าวคลุกที่อร่อยมากๆบอกกินเลยจริงอร่อยไหมจะยำจะกินยัเดี๋ยวจะทำให้เอาไหมเอาไหมแล้วเราไปซื้อยำโชว์ไหมไปสั่งมาเสียก่อน ไม่รู้เอาอันไหนยันไหนมเก็บเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวใจตายคุกๆกัเลยอย่าให้ชิมไม่ขาดอันนึงได้ไม่ขาดอันนึงก้าวที่เหลือเกาอ่ะย่างสถานที่กว้างขึ้นเนี่ยบอกว่ามีร้านใหม่ๆก็มาเพิ่มมากใช่คือเราพยายามเลือกร้านที่คนให้ความสนใจมีอยู่แล้วนะคะเราก็จะคัดออกเราก็จะมีร้านใหม่ๆเพิ่มเข้ามาด้วยก็จะเห็นทางร้านเก่าและร้านใหม่แล้วก็จะมีคนตกรอบไปบ้างแต่คิดว่าไม่ตกยาวเพราะครั้งหน้าเราก็จะเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็อยากได้ให้คนได้ ลองทานอาหารร้านใหม่ๆบ้างแรับบอกเขาอย่างไรเวลาอืมอันไหนออกกัไหนพูดเลยอันสามร้อยสี่ร้อยล่ะคะอนนี้อ้ําก็เก่งอันนก็เก่งใจโอ้โหบางทีโทรตรงหาอ้๊มๆน่ะการท่วมปากเลยนารท่วมปากเลยเพราะว่าให้ทุกคนเลือกก่อนแล้วอ้๊มว่าคนแบบไฟนอลสุดท้ายว่าร้านไหนจะได้ไปอะไรเงี้ยค่ะแต่สองครั้งที่ผ่านมาพี่อ้ําก็พยายามเด็กที่แตกว่าแบบ ใช่ว่าทุกคนชอบอะไรแล้วอะไรที่ขาดหายไปอย่างเงี้อยอย่างคือถ้าร้านที่ไม่ได้เข้ารอบบางทีอาจจะกลับร้านเร็วเขาขอขอ,ขอ,ขอบทบล้วเร็วกลับก่อนอะ่ะซึ่งเราอาจจะทันโทษถ้าหยุดครั้งหนึ่งเพราะว่ามันมีผลกับร้านแม่ค้าไอ้ห้างนะคะห้างเขาต้องการให้เราปิดพร้อมกับห้าง<อ>ถ้าเกิดขายดีแล้วกลับก่อนเนี่ยเราก็เสียอันทีมงานาอาจจะโดนว่าเนี่ยก็ขอความกรุณาร้านค้าที่จะมาจะมามาเข้ามาในนี้นะคะทั้วันนี้มันเลิกเครียดหรือยังครับ เลืกเทียนเลืกเนี่ยเพราะว่าเราไม่ค่อยได้นอนแบบว่าต้องมาชุมแบบนี้ก็คือก็ตื่นมาดูว่าเขาจัดถึงไหนแล้วตอนตีห้าเพราะเขาต้องออกที่ตีห้าครึ่งใช่ไหมแล้วก็ตื่นมาดูออกโอเคเรียบร้อยแล้วก็นอนต่อได้สักชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ยก็ตื่นมาแต่งตัวแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะสรุปว่ามันสนุกหรือว่ามันดูเหนื่อยมันสนุกมันมีความสุขบางอย่างที่ ตอนานักแสดงอ่ะมันพูดไม่ได้หรอกเงินมันง่ายอันนี้เงินมันยากยากมันไม่ยากในการที่แม่ค้าลงบูธนะคะมันยากสุดอื่นเพราะว่ามันต้องเก็บหอมรอมีดเรามีค่าใช้จ่ายเยอะเข้าใจไหมคะค่านู้นค่านี่ไม่แต่ค่าแบบเปิดตัวโชว์นึงก็ทุกคนก็รู้ว่าการโชว์แต่ละครั้งเราใช้เงินลงบุธทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บเก็บหอมรอมิดอ้วก็เลยกลายเป็นคนเคี่ยวยืนยันท็อทำไม คือตอนนี้เราก็พยายามดูแลเรื่องเงินให้ดีจากที่เมื่อก่อนอ่าไม่เคยเช็คเลยแล้วไม่ใช่คนดูบัญชีเองด้วยตั้งแต่มกราที่ผ่านมาไม่เคยดูบัญชีเองอังก็ตกใจในการที่ว่าโหที่ผ่านมาฉันทําอะไรอยู่แล้ตอนนี้ผ่านมาสามในครั้งที่สามแล้วกำไรหรือยังมันมีบ้างแหละไม่มีทันทามแต่ก็คือว่าเทียบไม่ได้กับที่เราได้ที่ผ่านมาหรอกนะคะแต่มันเป็นความสุขใจบางอย่างเพราะทุกวันนี้ อ,อาาอาทิตย์ที่แล้วเขาไปเดินตลาดของคนอื่นมาเ<ะ>พราะเราเป็นคนชอบกินะนะคือเราก็กินตลอดตลอะในอ่ะไม่ได้เล่นตลกเลยไม่เป็นไรเราสวยทำอะไรก็ได้นหมดใช่เราก็ไปตลาดของคนอื่นไปซื้อกับข้าวเข้ามามเราก็อยากกินคือเราชอบกินอยู่แล้วว่าแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราเปิดเองดีกว่าเนี่ยเราพูดยาวๆเนี่ยจะพูดถึงตลาดอั้นกี่บรรทัดเอาออกกี่บรรทั้พอไปอยู่ที่เขาไลนอยู่ เวลที่เอาออกมาเหลือนิดเดียวอ่ะจะเอากี่บรทัดเฮดไลน์เก่งน้ำปิงแต่เราเหมือนเราอยากพูดเรื่องเก่งน้ำปิงก่อนหรือเป่าดูเราดูไม่วใจเยายในฟาทของสถานที่อ่ะติดต่อมาเยอะไหมเพราะว่าเขาอยากให้เราไปหมดใช่ใช่มีมาบ้างแต่มันทีโจทย์หินมากเลยจัดอยู่ชั้นข้างบนมากอานเงี้ยแล้วก็หลายชั้นมากแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาล่างแบ่งไปยังไงให้ครบทุกชั้นหรือว่ายังไงอะค่ะก็พยายามดูก็อยากไปให้ทุกที่แต่ตอนนี้พยายามกระจายตม มุมต่างๆของกรุงเทพอยู่พอพบแล้วเราก็อาจจะกระจายเข้ามาออกนอกเมืองบ้างอะไรเงี้ยแต่ซึ่งการไปต่างจังหวัดค่อนข้างใช้จ่ายเยอะเพราะอ้ามีท็อปวิวที่มันใหญ่มันจะไม่เหมือนที่อื่นจะใช้รถสิบล้อค่อนข้างจะเยอะนะคะมันก็เลยทําให้เราแบบไปไหนได้ไม่ไกลนะจ๊ะมันแพงนะจ๊ะแต่คนบอกว่าพอมาเดินตลาดได้เจอที่อ้าตุเป็นเขาปกติใช่ปกติไม่ออกจากบ้านเลยนะคะถ้าไม่ออกไปแบบว่าถ้าออกจากบ้านไม่เคยมีสวยนะเพราะ ชอบทำผมรีบๆอยู่บ้านสระผมก็ทำรีบรีรีบเลยนะเพราะว่าทำทิชเมน้นไงมันก็ทำให้ผมมันรีบใส่ออยให้มันมันหน้าก็ไม่แต่งแล้วก็ไปเดินซื้อของเนี่ยพอมาตลาดก็รู้สึกว่าเออฉันก็แต่งหน้าสวยบ้างเล็กน้อยตลาดก็ม้าสวยมาตลาดรับอ้างมาเจออ้างงของกินอร่อยได้เจคาสวยด้วยของกินอร่อยเนี่ยตอนนี้หิวมากเลยวันนี้เหงาเพราะวันนี้ตลาดวันนี้เปิดแล้วดูสมใจใหญ่กว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเต็มจังค่ะเพราะว่า เพราะว่าเก่งน้ำปิงสนใจไปเลยอะไรที่มันทำรู้สึกว่าเราต้องจิ้มเลือดน้องมาปุ๊จริงๆอัานหนังจีนอยู่แล้ววันนั้นเอ๊ะโปสเตอร์มันแต่กับขึ้นมาหนังผีแน่นอนว่าว่าไงดูดีไหมนะกดไปนิดกดไปนิดนึงอะสีของหนังสวยทําดีแล้วก็ภาพดีแต่กลัวผีเลยหยุดแค่นั้นแล้วก็โทรเรียกเพื่อนนกมานอนค้างที่บ้านหนูดิอยากดูเรื่องนี้อยู่มาดูปุ๊บโอ้โหพ่อครูเอ้ย พ่อครูเอ้ยแต่งตัวแน่นทุกฉากขนาดเดินอยู่ตามทุ่งอ่ะพ่อครูแหวกอ,อกขนาดนี้แล้วแล้วก็น้องน้ำปิงก็น่ารักพื้นหน้าของศาลว่าเป็นคนจะเป็นแนวแ,แบบววรหน,น้าตาววรหน,น้าใหน้าเอ็นดูเนี่ยล้วก็วิสนุกก็เลยกลายเป็นว่าเราติดก็เลยไม่ได้รู้จีนพักจีนก่อนก็รอดูน้องถ้ามาไทยอยู่ตอนนี้หลายเรื่องนันนะะงเน,นีหยะค่ะแต่พอแปดแล้วเราชอบซีนไหนชอบทุกซีนเลยอ่ะชอบทุกซีนออัพชอบ ทุกคนที่เล่นด้วยนะคะอย่าบอกว่าแค่สองคนไม่ได้สองคนนี้ยืนพื้นแต่ทุกคนที่เล่นเล่นดีทุกคนเลยแม้แต่ตัวแบบตัวเล็กตัวน้อยเล่นดีหมดผีต้องกรีนน่ากลัวกลัวจะนอนไม่ได้เลยล<ม>่าสุดก็เลือกทั้ทงนุกทั้งพี่ยุ้ยมาผัดกันมาเพื่อจะดูหนังเรื่องนี้ไม่จบกะทีเขาเพื่นกลับก่อนแล้วแล้วก็จะเขาบอกอันอนีนนนน้ดูมันมีแปดยี่ีดูไปกี่รอบเนี่ยดูไม่จบสกรอบเลยดูดูละสี่ 4ไอ้ดู3แล้วก็เวแล้วก็ดูสแล้วทำไมจัดตัวแต่ว่าอยากเป็กมามางานเราอยากเด็นปราบผีแสดงว่าเรายอมแล้วว่เราอยู่ออยากเจพ่อครูาเจอพ่อครูเราไม่ไป็นมัมมีของน้องเค็มหรออะไรนะได้นะแต่ว่าอยากโดนพ่อครูปราบผีได้ไปมัมมีก็ได้ ตอ,อนอันนั้นน่ารักนะเ,เอ็นดูชอบพี่เอ็นดูค่ะแล้วพี่อ้ําต่อติดต่อไปกังวลนไหมว่าน้องจะมีคิวไวหรือ่ายังไงคือจริงๆแล้วว่าตอนเราทําผมอยู่ก็นั่งคิดกับช่างทําผมว่าตอนเนี้ยใครกําลังฮอ,อ,อตดพูดชื่อมาแล้วเราก็ไม่รู้หรอกเราก็รู้ว่าเก่งน้ำปิงชื่อเดียวกันเก่งน้ำปิงอ๋อเปานเพื่อนเดียวกันผ่านไปผ่านไปเนาะแล้วก็ไม่ดูแล้วก็ก็ไม่รู้เรื่องผ่านมานานละสองเดือนที่แล้วอะไรย่างเงี้ยจนพี่อุ้ย จนอ้ําพูดว่าเฮ้ยเคยเราดูวันนี้เึงแล้วนี่อยากให้เขามาเก่งน้ำจิ้งมาที่ตลาดอ้าําอ้จังเลยไงี้ยพี่ก็บอกโอ๊ยเดี๋ยวพี่ติดต่อให้พี่รู้จักอะไรเงี้ยก็ได้มาก็ขอบคุณทางค่ายนะคะนี่เป็นท้งแรกที่เราเอาเงินจ้างเขาอ,อย่าบอกว่าเงินจ้างเขามาช่วยดูแล,แล,แลเราเราแค่มีของขวัญเล็กๆน,น้อยๆให้เขาเองทำไมเลยเพราะว่าเราชื่นชอบเขาท่าน้ำมันอย่างนี้ อย่ามาเรียกข้น้ำมันหน้าเกียร์หมายถึงว่าเขามีเราเรามีใจให้กันแล้วกันนะเธอโดนใฟนขับของข้าแต่เรื่องพวกหนูเขาใส่แบรนด์เนมทั้งตัวเราไม่มีใจให้เขาเออฉันจะต้องเป็นแม่ยกไม่หลังม่ะถ้าเป็นไงบ้างพอมาเกียหน้าเวทีมันเขาอยู่บนเวทีเราก็ดูอาการแอบสนิใช่จะชอบจะชอบค่ะตอนนี้คือไม่ถูกเลยอ่ะดูไทยเยอะตอนเนี้ยกลับมาดูไทยไทยไม่เหมือนเดิมแล้วไทยทำดีต้องชื่นชม ทุกคนที่ทำซีรีส์ไทยทำดีจริงๆค่ะอัมก็ดูไทยเยอะตอนนี้แต่าที่บ้างเขื่นเต้นมากนะอขาตื่นเต้นมากนะการเจอเขาอ่ขให้เขาทานเลยว่าอร่อยหรือเปล่าลเดอาการที่อัมดูชันาเก็บไม่อยู่เก็บรงไม่อยู่ตอนกลางคืนอ่ะผีก็กลัวเขาหลอกก็หลอกอีกคนก็น่าน่าเอ็นดูอ่ะไม่รู้จะทำยังไงเลยอ่ะคือดูไปแล้วเคิร์อย่างเงี้ยเข้าใจเขาเลยรีบหมดอยู่ตรงเนี้ย พอผีออกกินออกโอ,อ,อ้รีโมทอ,อยู่ไหนอะ <c oughs> ปิดไม่ทันอย่างเงี้ยแล้วก็เลยถึอว่าเอ้ยเรารอเพื่อนดีกว่าไม่ไม่ไม่เอาอแบบคลิปผีแล้วไปดูแบบหน้าแบบครูอย่างเดียวเลยไม่ไม่ได้ผีก็น่าดูอ <c oughs> ชอบทุกคนในเรื่องนี้ดีกว่าเอาเป็นว่าอยากกระเชิญมาทุกคนเลยตายแล้วที่เราตลาดก็เล็กกันเนาะที่ชอบทุกคนในเรื่องนี้ค่ะแล้วมีกอยอนไหมคะแบบบางซีอะไรกอยอนกอยอนอ๋อ อีพอ่าปดที่แไม่พูดอย่าไปพูดถึงตอนนี้เลยชอบไหนชอบตอนเปิดประตูไปหรือว่าชอบตอนส่งผ่านรอดประตูชอบตอนทุกตอนที่เขาอยู่ด้วยกันเราก็ชอบทุกตอนไปสาวัยไหมสาวัยไหมงงมากไม่เคยดูเลยัเหมือนกันยี่ยังงงอยู่ตอนนี้ ลงมาค่ะลงมาลงมาดูเพราะอันนี้สนุกแล้วก็ขึ้นไปบ้างแต่ขึ้นไปแล้วก็ปีนลงมาอีกขึ้นไปแล้วก็ปีนลงมาอีกอย่างเมื่อกี้น้องบอกว่าอยากชวนพี่แอ้มไปดูไฟนอลอีทีเพราะว่ามันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์พี่ก็อยากไปดูโอ้ยเสียการเสียการเธอทำไม่ทันแล้วค่ะแล้วเธอตกลงสรุปตัดตอนไหนออกแล้วคุยกันให้ชัดเจน แล้วเวลาตัดไปคิดสั้นๆเอาอะไรออกเฉพาะมีคนมาถามว่าพี่อ้ําชอบจริงหรือเปล่าแล้วต้องเอาอะไรออกเนี่ยเอาจริตตรงนี้ออกเนี่ยแล้วอ้๊าอ้๊าใช้ไปไหนเนี่ยนักข่าวพวกเดียเนี่ยโอ๊ยไรแไรหมดแต่พอตัดออกอันตัดไม่ไม่ไพอเขาไปแคปออกกะเหลืออยู่นิดเดียวเองถ้าจดรายชื่อไว้นะแต่รายชื่อชอบจังเลย ต,ตอนที่เมเกส์พิงแบ็คดรอปอย่างเงี้ยเอฮ้ยปล่อยปล่อยบนเวทีแป๊บหนึ่งแป๊บนึงเราทำดีๆเราเป็นซูเปอร์สตาร์ผมยุกผมยุกผมยุกแล้วพอยังร้อนมหน้าผมอ้าวพี่อัํพอพอเราได้มาดูกลับมาดูของไทยแล้วความอยากเล่นละครมันมีไหมไม่มีเหนื่อยมีต่อเมื่อมันดูดีๆตอนนี้มันเปลี่ยนความคิดอ้ำแล้วเพราะว่า ภาพสวยแสงสวยเล่นทุกคนเล่นดีดีมันก็เปลี่ยนความคิดอําบ้างแต่อันไม่มีเวลาอันจะไม่มีเวลาไม่่แตหลายคนก็อยากร่วมงานกับเรามากเลยนะหรอใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ดูหรอท่านพ่อเอกเป็นเก่งขนาดนี้ท่าเป็นเก่งกับน้องปีนพี่เป็นแม่พวกเขาไงไม่ไงหรอเผอเผออายุมากกว่าแม่เขาอีกอ่ะไมสามสิบเอาที่ได้กับเคนได้ไงโอ้ย แม่เขาใชื <funz iona> <Rodriguez. S 2> ่มไม่ไม่คุณน้าแล้วกันคุณน้าน้าใครวันจันทร์ไม่แต่งวันศุร์มีคับนี่วันนี้เราตลาดตายได้มาได้มาได้มาพี่อ้ําใจส่อนแล้วหรือว่าต้นปีไม่เล่นไรล่ะทํางานทุกวันเนี่ยตลาดต่อให้ไม่เปิดก็ยุ่นไฟอยู่ รออิ่มตัวก่อนตอนนี้ไม่อิ่มตัวเลยเนี่ยใช่ตลาดนี้ให้อิ่มตัวทุกคนต้องช่วยอ้ำนะคะเราก็เห็นหน้าค่าตากันมานานแล้วก็บ่าทุกคนน่ะจะเมตตาตลาดอ้ำอ้ลงอ้ำอ้บ่อยๆไม่ต้องลงแค่วันนี้นะคะลงทุกวันได้ไม่บอกว่าเดี๋ยวทุกวันมีเกตมาทุกวันเลยพรุ่งนี้จะมีไครโน่อรอมาดูไหมมาดูไหมบสองขึ้นไปเจอไปพี่บุ๊มมาไหมโอเคเจอกัน ได้พอายักอหวยังอ่ะไม่ต้องฝากหรอกฝากก็ไม่เห็นลงไม่เห็นลสวยๆกสวยๆกก็นาตาพาแล้วเหนื่อยอ่ะพูดเาพมันหนื่อยก็ขอเปลี่ยนเสียงก่อนก็ขอฝากตลาดอ้ํานะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะคะที่เดอะมอลล์บานแคนะคะก็มี2-8ตุลาคมนี้เลยนะคะวันนี้เป็นวันแรกก็ฝาก ให้ทุกคนมาเพลิดเพลินกับอาหารที่อ้ําเลือกนะคะอาคุค่ะขอบค่ะ